เรื่องบุญสุนทานเลยนะวันนี้นะ
ใช่
<laughs> มาตรงวันเลยฮะวันนี้วันพระใหญ่ด้วยฮะมาฆบูชาครับอืม
แล้วนางเหงาไปใส่บาตรที่ไหนล่ะเมื่อเช้า
ผมเนี่ยผมไม่ไม่ไม่จะทำบุญในวันที่คนเขาทำกันเยอะครับอาจารย์ผมไปทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวันนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไปฮะเพราะคนเขาเยอะแล้ว
คิดถูกคิดถูกแล้วเป้งรู้ไหมว่าเมื่อเมื่อสักประมาณ สิบเอ็ดโมงอาจารย์ขับรถพาครอบครัวออกไปเพื่อจะไปวัดพระศรีมหาธาตุเพราะ
ครับ
อืม
บ้านอาจารย์ไม่ไกลจากตรงนั้น
อืม
พอผ่านวัดเท่านั้นล่ะครับจิตตกนะฮะ
ครับ เป็นไงฮะ
รถ
คนเพียบ
ก็
อืม
คนไม่มีที่จอดรถเลยโอ้โห
นั่นน่ะสิอืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ก็กลับมาทำศีลภาวนาอยู่กับบ้าน
ครับ
ก็ไปทำวันอื่นเอาสวดมนต์เอา
อ๋อ
อืม
ทำความดีเอานะฮะเราก็ถือว่าเป็นการทำบุญแต่การทำบุญอีกแบบหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทุกคนเข้าใจเนาะนังเหงาว่าการใส่บาตรนั้นน่ะคือการทำบุญ
ครับ อืม อืมครับ อืม
แต่แต่เชื่อไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังว่าการทำบุญแต่ละคนนั้น mindset หรือความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
หลายคนบอกเอ่อการไปใส่บาตรเนี่ยคือการไปทำอุทิศส่วนกุศลให้กับ
ครับ อืม
บรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
อืม
นะแล้วก็จำได้เลยว่ายายย่าแม่พ่อที่ล่วงลับไปแล้วชอบกินอะไรขนมหม้อแกงเอาขนมหม้อแกงไป
ครับ อ่า อืม อืม
ชอบกินแกงเขียวหวานเอาแกงเขียวหวานไป
ครับ
ชอบกินเค้กเอาเค้กไป
<laughs> ครับ
อ่ะอันนั้นไม่ผิดนะ
อืม
ครับ
ผมว่าไม่ผิดครับ
อืม
แต่ว่าคนที่จะกินนั้นไม่ใช่ญาตินะ
น่า
ญาติลงมากินไม่ได้แต่คน
อืม
ครับ
ที่ฉันคือพระภิกษุ
พระ
นะฮะ
อืม
ประเด็นตรงนี้แหละฮะที่เราจะมาคุยกันแต่หลายคนก็บอกว่า
ครับ อืม
โดยแก่นแท้ของพุทธศาสนาแล้วครับท่านผู้ฟังวันนี้ขอโอกาสแลกเปลี่ยน
อืม ครับ
กับเป้งกับนางเหงาว่าการทำบุญ
ครับผม อืม
ด้วยการตักบาตรนั้นเนี่ยในความรู้สึกของผมนะฮะ
อืม ครับผม
ผมรู้สึกว่าผมกำลังเป็นผู้ให้
อืม
เป็นผู้หยิบยื่นให้อาหาร
อืม
กับพระภิกษุ
ครับ
เพื่อให้พระภิกษุนั้นมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงเพื่อที่จะมีพลังในการที่จะนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระธรรม
ครับ อืม ครับ
ไปบอกสอนต่อเพื่อให้ศาสนาพุทธคงอยู่
อืม
แล้วพระธรรมนั้นก็มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้ได้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็น้อมนำเอาตรงนี้แหละโดยพระภิกษุเนี่ยเป็นคนนำเอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไปบอกต่อกับประชาชนทั้งโลกเพราะฉะนั้นการใส่บาตรก็คือให้พระสงฆ์นั้นมี
ครับ อืม
สุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
แล้วมีแรงพลังพอที่จะสอนและสืบทอดศาสนาไปอย่างผู้อื่นถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ฟัง
อืม ครับ
เราก็จะต้องดูแลสุขภาพของพระภิกษุด้วยกันแล้วล่ะ
อืม อืม
แล้วในขณะเดียวกัน ประเด็นที่อยากจะให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นประเด็นไปทำไปพร้อมๆกันได้
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องเดินทางสายกลางนะฮะ
ครับ
ผมขอเปิดประเด็นอยู่ประมาณนี้ครับเป้ครับ
ครับ
อืมครับผม
อ่านะฮะก็ในเรื่องของอาหารแล้วกันนะครับเพราะอาจารย์เปิดมาก็คือเรื่องของอาหารที่เราจะ
อืม อืม อืม
ถวายหรือว่าตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างครับเพราะว่า
ครับผม อ่าที่ที่จะทำให้สุขภาพของของพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับแข็งแรงมีอายุที่เรียกว่าสืบทอดพุทธศาสนาไปนานๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันมีอาหารจำพวกไหนบ้างครับอาจารย์ที่เรียกว่าเอ๊ะ ใส่แล้วถ้าเกิดว่าพระฉันบ่อยๆแล้วเนี่ย
อ่า
จะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของท่านนะครับอืม
ครับ
อาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของพระภิกษุแล้วก็พอฉันเข้าไปแล้วพระองค์พระ
อืม
พระทั้งทุกรูป
เอออืม
หลายรูปที่ฉันเข้าไปแล้วก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์
ครับ
นั่งเหงาเป้งท่านผู้ฟังถ้าอยากจะเห็น
อืม อืม
พระที่มีอาการป่วยมากหรือน้อยเนี่ยเดินไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์แล้วขึ้นไปตรงวอร์ดของพระภิกษุนะฮะ
อืม อ๋อ อ่าฮะ
แล้วเราจะเห็นเลยว่าโอ้โห คือท่านอาพาธตั้งแต่ตอนห่มผ้าเหลืองอยู่
อืม
แล้วก็ไปนอนการรักษาแล้วก็อ้วนเต็มวัดกันไปหมดเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
นะฮะนั่นเกิดจากการที่พระสงฆ์ฉันอาหารที่ผิดปกติฉันอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการ
อืม
โอ
เพราะฉะนั้นอาหารที่มันทำลายสุขภาพพระสงฆ์นะฮะ
้
ครับ
ก็เป็นอาหารที่สรุปได้สั้นๆก็คืออาหารที่มีรสหวานจัด
อืม หนึ่งหวานจัด
อาหารหวานจัด
โอ้
อืม
อาหารที่มันจัด
มันจัด
อาหารที่เค็มจัด
อืม
นะฮะสามรส
หวานมันเค็มเนี่ยนะฮะอืม
ใช่หวานมันเค็มนี่แหละเป็นตัวซ้ำเติมสุขภาพแล้วที่ตามมาด้วยก็คืออาหารอาหารที่มีผักและผลไม้น้อย
อืม
และส่วนมากก็จะไปถวายพระด้วยแป้ง
อืม
ครับ
น้ำตาลนะฮะเป็นแป้งแป้งแป้งแล้วก็เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
อืม
ส่วนผักก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เออลักษณะของอาหารที่มันหวานจัดมันจัดเค็มจัดนั้นเนี่ยเป็นอาหารที่นำพาไปสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เรียกว่า
ครับ อืม
เอ็น ซี ดี
อืม
ครับ
พอพูดถึง เอ็น ซี ดี ปุ๊บเราก็เลยบอกว่าเอาเรียกง่ายๆกันแล้วกันมาเรียกยาวก็คือเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดไขมันในเลือดสูงอ้วน
อ่ะฮะ ครับ
ยาวก็เบาหวานและคณะกันแล้วกัน
บอกอะไรกันนะโอ้ครับอืมเห็นภาพเลยครับอาจารย์อืม
ครับ
และมันสั้นดี
อืม
ถามว่าการกินหวานพระสงฆ์ฉันหวานหรือคนปกติกินหวานนั้นเนี่ย
ครับ
จะนำพาไปสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคอ้วนได้อย่างไร
อืม
หลายคนก็งงเหมือนกันครับว่าเอ๊ะกินอาหารมันๆเนี่ย
ครับ
ครับ
มันก็ มันก็ไปเก็บอยู่ในร่างกายแล้วมันก็เลยอ้วน
อืม
ไอ้พอกินขนมหวานมันอ้วนได้ยังไง
อืม
เอออืมมันไม่มันซะหน่อยว่างั้นมันหวานอย่างเดียวนี่อืม
โอ้ใช่
อืม
ขนมมันมันก็ไม่ใช่แป้งนะ
ครับ
ครับครับ
มันก็ไม่ได้มันซะหน่อยแล้วมันเป็นน้ำตาลเม็ดขาวๆอ่ะ
เออ อืม
แล้วมันก็แทรกอยู่ในกาแฟ
มันจะอ้วนได้ยังไงว่างั้นเนี่ยนะอืม
มันอ้วนได้ยังไง
อืม
ในที่สุดแล้วเราก็จะบอกว่า น้ำตาลที่อยู่ในแฝงในรูปของขนมหวานหรืออยู่ในอาหารอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นน้ำตาลที่ใส่ลงไปในกาแฟเนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกว่าวันหนึ่งไม่ควรจะเกินหกช้อนชา
อืม
อ๋อ
ลองประมาณดูเดี๋ยวเรามาคุยกันนะหกช้อนชากับประมาณได้เท่าไหร่ว่าเรา
ครับ
ครับ
กินมากหรือน้อยวันหนึ่งไม่เกินหกช้อนชา
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติพระภิกษุฉันเข้าไปเกินช้อนที่หกเป็นช้อนที่เจ็ดที่แปดที่เก้านั้นเนี่ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวเลขนะวันนี้คนไทยโดยเฉลี่ยทั่วไปแล้วนะเนี่ยรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะ
อืม ครับ
เรากินน้ำตาลวันละยี่สิบห้าช้อนชาครับ
โอ้โห
อืม
สี่เท่ากว่าด้วย
โอ้โห
อืม
สี่เท่าห้าเท่านะฮะแล้วถามว่าน้ำตาลน้ำตาลช้อนที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่ยี่สิบอ่ะมันไปไหน
ครับ อืม
มันไม่ไปไหนเลยฮะร่างกายมนุษย์มหัศจรรย์นะครับนางเหงา
ครับ
อืม
ร่างกายเราเนี่ยพอกินน้ำตาลหวานๆเข้าไปในร่างกายไม่เกินยี่สิบนาทีร่างกายเปลี่ยนน้ำตาลเป็นน้ำมันเยิ้มเลยอ่ะ
เอ้าเหรอครับ
โอ้โห
นี่ไม่มี
นี่แหละ
คนรู้น้อยมากเลยนะครับน้ำตาลสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้เหรอครับอาจารย์อืม
ในร่างกายมนุษย์ในร่างกายมนุษย์
ในร่างกายมนุษย์อืม
ครับ
ที่เหลือจากการใช้แล้วใช้ไม่หมด
ครับ
อืม
แต่ถ้าเรากินน้ำตาลบันดึงหกช้อนไม่เกินหกช้อนชามันใช้หมดมันก็ไม่ถูกแปลงไปเป็นน้ำมัน
อ๋อ อ๋อฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับครับ
อันนี้คือประเด็นที่ท่านผู้ฟังหลายท่านไม่ค่อยทราบนะฮะ
อ๋อ
พอไม่ทราบปุ๊บมันก็เลยบอกเอ้ยกินหวานไม่เห็นมันเป็นไรเลย
เออไม่เป็นน้ำมันสักหน่อยว่างั้นอืม
อืม
ใช่
คนละประเภทกันเลยนี่มันคาร์โบไฮเดรตมันไม่ได้ใช้ไขมันว่างั้นอืม
ใช่ครับ มันก็เลยนำไปสู่โรคอ้วนอ่ะอันที่หนึ่งอันที่สองวันหนึ่งควรจะกินน้ำมันไม่เกินหกช้อนชาเท่าน้ำเท่าน้ำตาลฮะ
อืม อ๋อ อือฮึ
ครับ
ไม่ควรจะเกินหกช้อนชาแต่ณวันนี้คนไทยกินไปประมาณสิบแปดช้อน
ครับ โอ้โห อือฮึ
เออ
อีกสามเท่า
ข้าวขาหมู
อือฮึ
ข้าวขาหมูเอ่อข้าวผัดนะฮะ
ครับ
เอ่อพวกอะไรที่มันเป็นหมูสามชั้นหมูกระทะชาบูพวกนี้เนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ไปซดน้ำมันกินเล่นนะฮะหรือ
ครับ
อืม
ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยที่น้ำมันเยิ้มๆไข่เจียวฟู
อืม
ครับ
ๆนั่นแหละครับคือน้ำมันแปลงร่างที่มันอยู่ในอาหารแล้วเรากินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
โอ้โห ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องอะไรหรอกนะเงาเป้งแค่
ครับ
ครับ
ไส้กรอกอีสานเนี่ยผมจะบอกให้
อ่าฮะ
หืม
หรือปลาต้องโกที่
อืม
ทุกเช้าเนี่ย
อ่า
ครับ
มันก็น้ำมันปลาต้องโกหนึ่งคู่สองตัวเนี่ย
ครับ
น้ำมันตกอยู่ประมาณสี่ถึงห้าช้อนชา
อือหือ
เกินแล้วนะจะบอกให้
ครับ
ครับ
คือต่อให้เอามา
แล้ว
อืม
พองแล้วมาพักแห้งแล้วแต่ว่ามันก็ยังอมอยู่ในนั้นอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
อืม
ก็ยังดีนะเป้งยังดีนะที่เวลาคนที่เขาฉลาดเขารู้ว่าน้ำปลาต้องโกเป็นดิฟฟรายเป็นน้ำมันทอดน้ำมัน
ครับ อ่า
อืม
ลอยทอดน้ำมันลอยเนี่ยเขาก็ก่อนจะกินปลาต้องโกเขาเอาปลาต้องโกมาเข้าไมโครเวฟ
อืม อ่าฮะ
ก็รีดน้ำมันออกได้อันหนึ่งบางคนก็เอาไป
อ๋อ
ใส่ลงกระดาษทิชชู่เพื่อจะซับซับน้ำมัน
ครับ
อ่าฮะ
มันก็ออกได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังติดอยู่นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารมันบอกตรงๆว่ามันกินมากมันก็ได้ไขมันมากมันก็เลยอ้วน
อ่า
อืม
นะครับเอาเอาสองรสนี้ก่อนนะครับ
ครับ
อืมหวานกับมัน
อืม
กับมันก่อน
อืม
ทีนี้ พอมันอ้วนปุ๊บนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นผม shortcut เลยเวลาเราน้อย
ครับ ครับ
ครับ
พอใครที่มีรูปร่างอ้วนโดยเฉพาะอ้วนลงพุงเนี่ย
อืม
ไขมันมันไปกองอยู่ที่พุงและเกาะอยู่ที่ตับอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองน้ำมันที่ส่วนเกินจากได้อาหารจากหวานมันแล้วก็แป้งนั้นเนี่ย
ครับ
มันไปหลบอยู่ในหลอดเลือดเจาะเลือดมาปุ๊บคอเลสเตอรอลสูงปัก
อืม
หลายคนก็ไม่เห็นอ้วนเลยนะผอมๆแต่เจาะเลือดมาคอเลสเตอรอลสูงปี๊ดก็มีนะ
อ่าฮะ
อืม
เออมันไปอยู่ในหลอดเลือดมันไม่อยู่ใต้ผิวหนัง
อ๋อ ครับ
อันที่สามสรุปแล้วไขมันในร่างกายมนุษย์ส่วนเกินเนี่ยมันอยู่ใต้ผิวหนังไปหลบอยู่ในหลอดเลือดแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่พุงและตับสามส่วน
อืม อืม โอ้
โดยเฉพาะเกาะที่ตับและพุงใครพุงยื่นเนี่ย
อืม อืม
นางเหงามองไปที่เป้งที่พุงเป้งยื่นไหมนะฮะ
ไม่อย่างอะพุงไม่ยื่นนะแต่ผมนี่สิครับอืมอืมอืมหนักเลย
เป้งเขาเล่นเป้งเขาหุ่นดีมาก
ใช่ก็นักกีฬา <laughs> อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกว่านางเหงาจะลดพุงได้ยังไงเอาดีกว่านะ
ครับ
เอ่อคือไขมันที่พุงเป็นไขมันที่อันตรายพอมันมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดเอ่อร่างกายมันจะเปลี่ยน
อืม
ครับ
ไขมันที่อยู่ในพุงเป็นกรด เอ่อปีเป็นกรดไขมันอิสระพอเป็นกรดไขมันอิสระปุ๊บมันไปทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินออกมาได้น้อย
อืม อืม อืม
อ๋อ
อินซูลินมีหน้าที่ควบคุมน้ำตาลในร่างกายถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
คำว่าอินซูลินอินซูลินเนี่ยร่างกายผลิตขึ้นมาได้แต่คนอ้วนเนี่ยผลิตออกมาได้น้อยผิดปกติแล้วก็ไม่ค่อยทำงานพออินซูลินผลิตมาได้น้อยปุ๊บมันก็คุมน้ำตาลในร่างกายไม่อยู่น้ำตาลในร่างกายก็เลยพุ่งสิ
อืม อืม อืม
อืม
พอสูงปุ๊บก็ขับออกมาทางเยี่ยวทางปัสสาวะ
ครับ
ครับ
ปัสสาวะออกมาก็เลยมีรสหวานเรียกว่าโรคอะไร
เบาหวานสิครับอืม
เบาหวาน
เบามาจากเยี่ยวนะฮะ
อ๋อ
อ๋อเบาก็คือฉี่นี่แหละฮะอืมเบาหวาน
อืม
โรค
ก็คือฉี่หวานเนี่ยนะอืม
หวาน โรคฉี่หวานเลยฮะไม่ต้องไปจิบฉี่ตัวเองครับท่านผู้ฟัง
อืม <laughs>
ไป
<laughs>
ไปไปตรวจร่างกาย
ครับ
เอาปัสสาวะไปตรวจเขาจะรู้เองนะว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่มาของการกินอาหารหวานและมันทีนี้ สุดท้ายก็คือเค็ม
ครับ
ครับ
เอ๊ะเค็มมันก็ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนแต่รู้ว่า
อืม
กินเค็มแล้วไตทำงานหนักแล้วต้องล้าง
มาเขาเขาว่ากันอย่างนั้นอืม
เออแต่ผมอยากให้ท่านผู้ฟัง รู้ว่ากินเค็มแล้วไตทำงานหนักแล้วไตพังแล้วต้องไปล้างไตเนี่ย
อืม
ที่ไตที่มันมาก่อนไตพังเนี่ย
คือ
บอกเลยนะความดันนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ ก่อนจะเป็นโรคไตความดันจะมาก่อน
อืม อืม
ผมคือจริงๆแล้วมันมาคู่ขนานกันครับเป้ง
ครับ
อืม
มันมาทั้งไตและทั้งทั้งเอ่อความดันพุ่ง
ครับ
ทำไมกินเค็มแล้วความดันพุ่ง
อืม
มันกลไกมันเยอะฮะแต่หนึ่งในนั้นก็คือว่าพอกินเค็มเข้าไปปุ๊บ
ครับ
มันเลือดข้นนะ
อ่าฮะ
อืม
ทำไมเลือดข้นเลือดก็เลยต้องดูดน้ำเข้าดูดน้ำออก
อ๋อ
ออสโมซิสไอ้ระหว่างดูดเข้าดูดออกหัวใจก็สูบฉีดโลหิตหนักมากเลยเลือดมันดืด
อ๋อ อืม ครับ
พอเลือดมันดืดหัวใจบีบแรงนั่นค่ะคือความดันนะ
อืม
อ๋อ อืม
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเค็มเมื่อไหร่ปุ๊บโซเดียมมากเมื่อไหร่ปั๊บนั่นแหละครับความดันพุ่งกระฉูดก็อยากจะบอ
โอ้โห
อืม
กว่าอย่าบอกว่าเค็มและเกลืออย่างเดียว
ครับ
โซเดียมมีอยู่ในน้ำปลากะปิปลาร้าโซเดียมมีอยู่ในผงชูรส
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น
มีเยอะอยู่แล้ว
เราบอกว่าอย่ากินโซเดียมเยอะกันแล้วกัน
ครับ
อ่า
วันนึงกินเกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชาพี่ไทยซัดเข้าไปสามช้อน
โอ้โห
กินน้ำปลาอย่าเกินสี่ช้อนชาพี่ไทยซัดเข้าไปประมาณเกือบแปดช้อน
อืม อื
นะฮะ
ม
ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะน้องเหงาเป้งท่านผู้ฟัง
ครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะเราเราจะรู้ได้ไงว่าเรากิน วันนี้เรากินน้ำตาลเกินหกช้อนน้ำมันเกินหกช้อนเกลือเกินหนึ่งช้อนแล้ว
อืม อืม อ่า
ไม่ต้องไปนั่งตวงฮะปวดหัวฮะ
อืม
อืมเราเราสังเกตเอาถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กินกาแฟเย็นหรือกินกาแฟเย็นหวานน้อย
ครับ
กินกาแฟดำ
อืม
อืม
วันนี้เรากินอาหารคาวที่ไม่ใส่น้ำตาลอาหารคาวไม่หวานมากเราไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเชื่อม
ครับ
อืม
วันนี้เราไม่ได้กินขนมหม้อแกงขนมชั้นหรือกินน้ำอัดลม
อืม
บ่อยสักเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่เรากินอาหารตามปกติดื่มน้ำเปล่า
ครับ
ฮะกินอาหารหวานไม่ค่อยเยอะกินผลไม้หวานน้อยวันนั้นคุณกินน้ำตาลไม่เกินหกช้อน
อืม อ๋อหลักคืออยู่
อ๋อ
สังเกตเอา
ประมาณนี้อืมสังเกตเอาอืม
ใช่ ถ้าวันไหนคุณกินอาหารจากผัดผัดทอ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 ดผัดผัดนั้นสามมื้อ
ครับ
เอาก็ทอดเย็นก็ผัดผัดก็ทอดทอดก็ผัด วันนั้นเนี่ยคุณกินน้ำมันเกินหกช้อน
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าคุณกินแกงเลียงแกงอ่อมแกงป่าแกงแคกินน้ำพริก
อืม
กินสลัดกินส้มตำเป็นประจำกินอาหารทอดกับผัดไม่ค่อยบ่อยคุณกินน้ำมันไม่เกินหกช้อน
อืม
ครับ
อืมอืม
สังเกตเอาอย่างนี้ฮะนั่งเหงาอย่าไปนั่งตวงนะฮะ
ครับ ไม่ต้องตวงนะฮะใช้สังเกตเอานะครับอาจารย์อืม
ครับ ส่วนส่วนเกลือหรือปลาร้าหรือโซเดียมเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้าคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บแล้วคุณชิมเออพอดีแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลา
อืม อืม
นะถ้าคุณชิมก่อนปรุงเนี่ย
อืม
คุณจะกินเกลือไม่เกินหนึ่งช้อน
อืมฝึกให้เป็นนิสัยนะบางคนเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวมายังไม่ทันได้ชิมเลย
โซเดียมไม่
ปรุงเลย
ปรุงเลยอืมอืม
ครับ
แล้วนางเหงาล่ะฮะชิมก่อนหรือ
โห เดี๋ยวนี้ผมชิมก่อนแล้วครับอาจารย์เพราะที่อาจารย์บอกนะผมครบสี่โรคสี่โรคแล้วครับและแถมยังไปบอลลูนหัวใจมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับเดือนก่อนครับอาจารย์
โอ้
<laughs> ครบเลยครับอาจารย์อืม
ครับ ผมนี่ภรรยาแตะเบรกเลยฮะ
อ่าฮะ
คว้าขวดน้ำปลาปุ๊บตีมือเลย <laughs> โดน คือตอนนี้เลยกลายเป็นคนกินจืดลงมากพอสมควรครับอาจารย์
ครับอาจารย์อืม อาจารย์ยังอยู่ในสายไหมครับ อ้าว
อุ้ยแหมกำลังเพลินทีเดียว
คุย เออกำลังเพลินกับอาจารย์สง่าเลย
นะ ครับก็อ่ะระหว่างที่เราสัญญาณของอาจารย์หายไปนะครับ
อ่า อืม อืม อืม
คือผมก็เอ๊ะด้วยความที่อาหารของ พระภิกษุสงฆ์ต้องดีมากเนี่ย
ครับ
นะครับท่านออกกำลังกายได้ไหม
อืม
ปรากฏว่าพอไปดูนะครับข้อมูลที่เขาไปหาจาก
อืม อืม
พระธรรมวินัยมาเนี่ยไม่ได้ห้ามนะ
อืม อ่า
ไม่ได้ห้ามจะไปฟิตเนสไปอะไรจะเอาดัมเบลไปยก
อืม อืม
คือคือแค่กวาดลานเนี่ย
อ่าอาจจะไม่พอ
กับบิณฑบาตไม่พอหรอกมันแค่เดินใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่า ทำได้แต่อย่าโพสต์
อืม อืม
หรือว่าอย่าให้มันประเจิดประเจ้อ
เขาเรียกว่าโลกวัชชะว่างั้นโลกตีเตียนนะ
อ่าก็ก็คืออยู่ในกุฏิอาจจะอยู่ในห้องห้องจำวัดของตัวเองอะนะครับแล้วก็ออกกำลังกายไปตามอุปกรณ์ที่มีแต่ตอนออกเนี่ยก็อย่าให้ใครเขาเห็น
อืมอืม ครับ อืม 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 ครับผม
นะครับเป็นการดูแลสุขภาพสามารถทำได้
อืมอาจารย์กลับมาแล้วใช่ไหมครับ
สายหลุดไปครับนะ
อ๋อครับผมอาจารย์อ่าฮะอืม
ครับครับผม อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ถึงถึง
โทษโทษ
ถึงตรงที่ผมบอกว่า
อืม
ช่วงหลังผมหยิบน้ำปลาจะปรุงก๋วยเตี๋ยวโดนภรรยาตีมือเลยฮะ
อืม
ก็ก็ก็เลยกินจืดลงเยอะเลยอาจารย์
ครับ
ครับผม
นี่แหละ
อืม
น้องเป้งน้องเหงารู้ไหมว่า
ครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผมไม่เคยใส่น้ำปลาลงไปในก๋วยเตี๋ยวเลยแม้แต่ชามเดียว
โอ้
โอ้
ครับผมอืม
ผมบอกเลยผมกลัวมากเพราะผมไปยืนดูเอ่อเฒ่าแก่ทำก๋วยเตี๋ยวในหม้อหนึ่งอ่ะ
เออเขาใส่ลงไปเป็นขวดเลยมั้ง
เดือดพานๆเขาใส่น้ำปลาไปขวดหนึ่งแล้วเกลือไปหนึ่งห่อ
โอ้โห โอ้โห
ผงชูรสอีกหนึ่งห่อ
โอ้โห
โซเดียมทั้งนั้นเลยก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ขนลุก
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
มันมันเค็มพอดีสำหรับผมแล้ว
ครับ
อ่า
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าใครจะกระแทกน้ำปลาลงไปในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
คนนั้นเป็นคนซ้ำเติมชีวิตจริงๆ
ซ้ำเติมชีวิตแบบภาษาสุดยอดอาจารย์เลยผมเห็นด้วยครับ
โอเค
เออไปซ้ำเติมชีวิตทำไมเนอะอืม
ดีแล้วภรรยาเป้ ภรรยาเป้งตีมือเป้งอ่ะดีแล้วต่อไปตีมือน้าเหงาหน่อยนะต่อไป
อืม <laughs> ผมตอนนี้เนี่ยผมจืดแทบจะสนิทเลยครับอาจารย์ครับหลังจากที่ไปบอลลูนหัวใจมาสองเดือนแล้วเนี่ยครับอาจารย์
เยี่ยม
ครับ อาอาจารย์มีมีคำแนะนำยังไงครับให้กับ
นี่แหละ
เออ
ให้กับคนที่
เออ
ชินกับการปรุงแล้วเขาต้องทน
ชินกับพวกรสจัดทั้งหลายเนี่ยทั้งเค็มทั้งหวานทั้งมันเนี่ยอาจารย์
เออแล้วแล้วเขาต้อง ต้องทนกินจืด
เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับ
ผ่านไปให้ได้เออ
อืม
เป็นคำถามที่ดีมากเพราะคนกินเค็มนั้นถ้ากลับมากินจืดทันทีทันใดนั้นเขาจะกินข้าวไม่ได้เลย
อืม อืม
ครับ
คนที่เคยกินผงชูรสแล้วหยุดกินกินผงชูรสอาหารที่ไม่ได้ผงชูรสมันจะไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็พลอยขาดสารอาหารไปด้วย
ก็จะไม่อร่อยอืม ครับ
เพราะฉะนั้นการลดหวานมันเค็มนั้นเนี่ยอย่าหักดิบอย่าหักดิบอันที่หนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ค่อยๆผ่อนคลายตัวเองเอาเอาลดเค็ม
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าคุณอยาก คุณไม่รู้ตัวว่าคุณกินเค็ม
อืม
น้าเหงากับเป้งไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันอ่ะน้าเหงาปรุงปรุงเสร็จให้เป้งชิมเป้งบอกว่า
อืม อืม อืม
น้าเหงาเหงาเค็มนะเนี่ย
อืม
น้าเหงาต้องเชื่อเป้งนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
แต่รสชาติต่อมรับรสของน้าเหงาบอกมันปกติแล้วนะสำหรับฉันน่ะ
เนี่ย
เอาชิน
อืม
แต่พอเอาไปตรวจเข้าห้องแลบปุ๊บเนี่ยโซเดียมเกินเพียบเลยแต่น้าเหงาไม่
อืม
อืม
รู้ตัว
อ๋อ
พอลิ้นเราไม่รู้ตัวแบบนี้ปุ๊บนั้นเนี่ยเราต้องผ่อนคลายตัวเองอย่าหักดิบค่อยๆผ่อนคลายลง
อืม อืม
จากเคยเติมน้ำปลาเติมต่อไปแต่เคยจากกระแทกไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
มีนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม โอ้ อืม
ลดลงนิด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 
อืม
อืม
ภายในสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
คุณก็ไม่ต้องไปเติมน้ำปลาลงไปได้เลยคุณจะ
อืม
อืม
เป็น
ค่อยๆลดลงนะอืม
ถูกต้องฮะจากเคยกินหวานจากเคยกินน้ำตาลกินกาแฟคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้หวานหวานก็ค่อยไปยืนสั่งแม่ค้าบอกเอาเอานมข้น
อืม อืม เอาหวานน้อยหน่อยว่างั้นอืม
นะ เอานมข้นหวานออกนิดนึงน้ำตาลออกนิดนึงครีมเทียมออกนิดนึงค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
อืม อืมเอ๊ะอาจารย์ครับขออนุญาตครับกาแฟแก้วหนึ่งที่เป็นมาตรฐานทั่วๆไปที่เขากาแฟถูกหรือแพงก็แล้วแต่เนี่ยมันมันกาแฟแก้วหนึ่งครับหนึ่งเนี่ยมันใส่น้ำตาลประมาณสักกี่ช้อนนะอาจารย์ที่เขาใส่กันเนี่ย
ครับ
หมอบอกอันนี้เป็นกาแฟเย็นที่เขากินกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยใช่
อ่าอ่า
อ่าเอ
อ่า
ไหมฮะแก้วโต
สเย็น อืม
อ่า
ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลลงไปผมตีไม่ตีเป็นกรัมฮะ
อ่าฮะ
ผมบอกเลยว่าเขาใส่น้ำตาลลงไปประมาณประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนโต๊ะ
โต๊ะนะฮะอืม
โอ้โหโต๊ะเลยอะ
นะฮะ
อืม
มันปาเข้าไป สี่ช้อนชาห้าช้อนชาแล้วอ่ะ
โอ้โหแสดงว่ากาแฟแก้วหนึ่งนี่ก็แทบจะน้ำตาลครบแล้วในวันนั้นน่ะนะฮะ
มันไม่ใช่แค่น้ำตาลนะนางเหงามันมากับนมข้นหวานอีก
อืม อ่า
อืมแป้งอีก
แล้วมันมากับนมข้นจืดอีกแล้วมันมากับวิปครีมอีกนะเหงารวมเบ็ดเสร็จแล้วกาแฟเย็นคาปูชิโน่มอคคาลาเต้หนึ่งแก้ว
อืม โอ้โห ครับ
ถ้าคุณไม่ได้สั่งหวานน้อยเนี่ย
อ่า
วันนั้นคุณกินน้ำตาลหนึ่งแก้วแค่ครั้งเดียวเนี่ยไปประมาณเก้าถึงสิบเอ็ดช้อนชา
โอ้ โห
โอ้โหทดไปสามวัน
มันเกินโควต้าแล้วอ่ะ
อืม อ๋อครับอือหือนี่เลย
ครับผม อืม
ดีแล้วช่วงนี้ผมกินหวานน้อยตลอดเลยฮะอืม
แต่ แต่ แต่ถ้าเรากินกาแฟกาแฟดำนะ
อืม
กินกาแฟดำหนึ่งแก้ว
ครับ
ครับ
แล้วไม่ใส่น้ำตาลเลยเนี่ยไม่ว่ากันมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาเอ้าฉันติดกาแฟแล้วจะจะทำไงอ่ะก็กินต่อไป
อืม อืม อืม
อืม
แต่สิ่งที่มันอันตรายอยู่กับกาแฟก็คือน้ำตาลที่พวกวิปครีมพวกนมข้นหวานมันคืออันตรายที่มันแทรกมาผมสนับสนุนใครทำได้ผมขออนุโมทนาสาธุ
อืม โอ้โหครับ
ครับ
กาแฟร้อนที่คุณกินเนี่ยถ้าคุณสามารถใส่นมสดเข้าไปด้วยเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งครึ่งช้อนชาเนี่ย
ครับ
มันเป็นกาแฟที่มีประโยชน์มากๆเลยไอ้
อ๋อ
ครับ
ตัวกาแฟมันไม่มีประโยชน์แต่คุณใส่นมสดเข้าไปพร้อมกับกาแฟคุณได้กลิ่นหอมของกาแฟแล้วคุณก็ได้โปรตีนแคลเซียมวิตามินแร่ธาตุจากนมสดไปด้วยเนี่ย
อืม
อืม
เกียแบบนี้เลยนะฮะ
อื
ครับ
ม
อ่าแม่ก็ครบถ้วนตามเวลาพอดีเลยครับอาจารย์
ครับผม
เออ
โอ้
อืม
แต่ต้องขอโทษเอ่อเอ่อพระพระภิกษุทั้งหลายเรากำลังจะพูดเรื่องการใส่บาตรก็สรุปสั้นๆ
โห
ครับ
นิดเดียวน้องเป้ง
ครับ
ต่อไปนี้เวลาเอ่อญาติโยมจะไปใส่บาตรเนี่ย
อืม อืม
ดูอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำเอาอาหารไทยเป็นพวกต้มแกงย่างอบนึ่ง
อืม
เป็นสำคัญนะฮะไม่อยากให้เป็นพวกทอดและผัดและกะทิบ่อยจนเกินไปใช้ผลไม้ไปใส่บาตรมากกว่าขนมหวานนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ก็จะทำให้พระภิกษุหลุดพ้นจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้
โอ้
โอ
ครับ
ครับผ้ม
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์คร
ขอบคุณมากครับอาจารย์คัรับผมสวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่